ต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่บีแหลมสิงห์ทีวีดูวันนี้พรุ่งนี้ดูอีกนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เอาไว้นะครับท่านผู้ชมครับประเด็นการอำลาของเยอร์เกนคล็อปยังคงพูดกันอยู่และคงจะพูดกันยาวเลยจนกว่าจะได้ผู้ที่เข้ามาแทนแต่ส่วนหนึ่งผู้ที่เข้ามาแทน มันไม่ได้มีแค่จุดเดียวนะครับนอกจากคนที่จะเข้ามาเป็น head แทนที่ของเยอร์เกนคล็อปแล้วมันน่าสนใจในสิ่งที่เยอร์เกนคล็อปนั้นได้สร้างขึ้นมาเมล็ดพันธุ์ใหม่ของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้เนี่ยเติบโตแล้วขึ้นมาอยู่ในชีวิตจริงหลายคนมากจาเรลคอนชาเองก็ขึ้นมาเป็นเซนเตอร์ในวัย 21 ปีนะครับคอนอร์แบดลีย์ขึ้นมาเล่นซะจนแบบหูหลายคนบอกว้าวมากกับเด็กคนนี้หรือว่าแม้กระทั่งเจมส์แมคคอนเนลซึ่งขึ้นมาแล้วก็ใช้เวลาเป็นแค่ 16 นาทีในการแอสซิสต์ ในการลงสนามนัดแรกเป็นตัวจริงในการเจอกับนอริชซิตี้ในศึก FA คัพนะฮะรวมไปถึงอย่างลุคแชมเบอร์อย่างคาลัมสแกลลอนมีอยู่หลายคนที่ขึ้นมาแต่ ล็อตต่อไปอันนี้น่าสนใจครับวันนี้บีแหลมสิงห์ทีวีได้นำ10 กุมารหาญกล้าตีกระทาจากสังจากนี้10 คนนับจากนี้ครับที่อยู่ในอะคาเดมี่และทำท่าจะขึ้นมาเดบิวต์ได้สำเร็จพวกเขาจะเดบิวต์ได้หรือไม่ต้องคอยติดตามและนี่คือ10 คนที่บอกยอดกุมารของคล็อปยุคสุดท้ายครับ
BeeLamsingTV นำเสนอโดย รถยนต์ Suzuki Swift GL Next Next to the Edge ขับสนุกเต็มขั้น เร้าใจเกินพิกัด ขนมปังฟาร์มเฮาส์ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น www.beelamsingtv.com ดูวันนี้ พรุ่งนี้ <laughs> ดูอีกผิดทิศเอ้ย
ท่านผู้ชมครับคนแรกคือเทรนิโอนี่นะครับตำแหน่งมิดฟิลด์อายุ 16 ปีอันนี้ย้ายมาจากอะคาเดมี่ของสุนัขจิ้งจอกเลสเตอร์ซิตี้ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับแล้วก็เขย่งก้าวกระโดดขึ้นมาอยู่ในรุ่นอายุไม่เกิน 18 ปีไปแล้วคล็อปพยายามดันขึ้นมาฝึกซ้อมกับชุดใหญ่อยู่เสมอนะครับสำหรับเด็กคนนี้แล้วก็มีชื่อเป็นตัวสำรองแล้วด้วยในเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ถล่มเบรนท์ฟอร์ดไปเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมารวมไปถึงอยู่ในชุดที่อยู่กับอาร์เซนอลนะครับเจออาร์เซนอลในเกม FA คัพด้วยน่าสนใจครับเด็กคนนี้ยิงไป 4 ประตูกับ 5 แอสซิสต์ใน 13 เกมในทีมอะคาเดมี่ คนต่อมาครับก็คือเจเดนแดนส์ครับซึ่งเป็นกองหน้าอายุ 17 ปี เรียกว่าเป็นสเกลเซอร์ตัวตึงเลยครับเพราะว่าเป็นเด็กท้องถิ่นนะครับอยู่กับลิเวอร์พูลตั้งแต่ 8 ขวบและตอนนี้อยู่ทีมรุ่นอายุไม่เกิน 18 ปีด้วยกัน ยิงได้ถึง 15 ประตูจาก 13 เกม คนที่ 3 ครับก็คืออามารานาโลนะครับเป็นกองหลังอายุ 17 ปี เพิ่งจะอายุครบ 17 ไปเมื่อพฤศจิกายนที่ผ่านมาถูกลิเวอร์พูลซื้อตัวมาจากเวสต์แฮมในตลาดรอบเดียวกับเทรนิโอนี่นะครับก็น่าสนใจครับสำหรับคนนี้เพราะว่าถูกผลักดันขึ้นมาอยู่ในรุ่นอายุไม่เกิน 21 ปีไปแล้ว คนที่ 4 ครับก็คือคาร์เตอร์พินนิงตันนะครับเป็นกองหลังเช่นเดียวกันในวัย 16 ปี เกิดที่เบมิงตันในย่านเมอร์ซี่ไซด์อันนี้อยู่กับทีมตั้งแต่ 7 ขวบนะครับเล่นได้ 2 ตำแหน่งครับก็คือเซนเตอร์แบ็กกับมิดฟิลด์ตัวรับขึ้นมาเล่นอยู่ในทีมรุ่นอายุไม่เกิน 18 ปีเป็นที่เรียบร้อยครับแล้วก็ขยับไปเล่นชุด U21 ด้วยแบกน้ำหนักถึง 5 ปีด้วยกันครับสำหรับคาร์เตอร์พินนิงตัน คนต่อมาครับก็คือเทรนต์อีกคนหนึ่งครับของวงการครับเทรนต์โคเน่โดฮาตี้เป็นปีกอายุ 17 ปีจากเดอรี่ในประเทศไอร์แลนด์เหนือนะครับคนนี้ยังถือ 2 สัญชาติถือสัญชาติไอร์แลนด์ด้วยนะครับย้ายมาจากทีมเดอรี่ซิตี้มาอยู่กับลิเวอร์พูลเมื่อ 2 ซัมเมอร์ที่ผ่านมาด้วยค่าตัว 150,000 ปอนด์เริ่มต้นกับทีมในรุ่นอายุ 18 ปีและตอนนี้ด้วยการเป็นปีกวัย 17 นะครับถูกจับตามองมากเพราะว่าขึ้นมาอยู่ทีมชุด U21 แล้ว คนต่อมาครับก็คือคีแรนมอริสันเป็นตัวรุกครับในวัย 17 ปีจากไอร์แลนด์เหนือเช่นเดียวกับโคเน่โดคาตี้เลยนะครับเข้ามาอยู่กับอะคาเดมี่เมื่ออายุ 14 และตอนนี้ด้วยวัย 17 ก้าวขึ้นไปอยู่ในทีม U21 ครับเด็กคนนี้เป็นมิดฟิลด์ตัวรุกแล้วก็ถนัดการเล่นด้วยเท้าซ้าย คนต่อมาคือลูคัสพิตครับกองหลังในวัย 17 ปีเป็นเซนเตอร์ฮาฟดาวรุ่งนะครับอยู่กับเยาวชนของลิเวอร์พูลตั้งแต่ 5 ขวบครับโอ้โห 5 ขวบนี่ยังหาล้วงกระเป๋ากางเกงหาของเล่นอยู่เลยนะครับในตอนนั้นแต่คนนี้นี่อยู่ลิเวอร์พูลไปแล้วแล้วก็เซ็นสัญญาตั้งแต่อายุ 8 ขวบเล่นได้ทั้งปราการหลังตัวกลางแล้วก็แบ็คขวาสำหรับลูคัสพิต คนต่อมาเป็นตำแหน่งผู้รักษาประตูครับด้วยวัย 16 ปี เชื้อสายโปแลนด์อีกคนครับแต่ว่ามาเกิดและเติบโตที่อังกฤษนะครับนั่นก็คือคอร์เนลมิสเยอร์ จากสโมสรเดอะไทเกอร์ครับนั่นก็คือฮัลซิตี้ย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาและตอนนี้ขยับรุ่นนะฮะจาก 16 ปีไปเล่นรุ่นอายุไม่เกิน 18 และถูกเรียกขึ้นไปซ้อมกับทีมชุดใหญ่ที่ AXA Training Center แล้ว คนที่ 9 ครับก็คือเบนทรูมันเป็นมิดฟิลด์วัย 17 ปีไอ้หนูแก้มแดงวัย 17 ขวบคนนี้ครับเข้าร่วมอะคาเดมี่ของลิเวอร์พูลนี่ก็ 5 ขวบเช่นเดียวกันเริ่มต้นในตำแหน่งของมิดฟิลด์แต่ว่าตอนเด็กเนี่ยมีสถิติที่บ้าระห่ำในวัย 7 ขวบครับ 123 ประตูจาก 18 เกมบอลเด็กก็อย่างนั้นแหละครับปัจจุบันเนี่ยอยู่ในรุ่นอายุไม่เกิน 18 ปีและเซ็นสัญญาฉบับแรกเป็นอาชีพแล้วนะครับเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาครับ ปิดท้ายครับด้วยไอ้หนูวัย 15 ปีเชื้อสายไอริชครับนั่นก็คือโจแบรดชอว์เกิดและเติบโตที่โบตันก็อยู่ไม่ห่างจากลิเวอร์พูลเท่าไหร่นะครับย้ายจากเอ็กคิงตันสแตนลีย์มาอยู่กับลิเวอร์พูลเมื่อ 3 ปีก่อนเล่นได้ทั้งตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกและก็กองหน้าหน่วยก้านดูดีทีเดียวครับและถูกดันขึ้นมาอยู่ในชุด รุ่นอายุไม่เกิน 18 ปีนะครับและสามารถทำประตูแรกได้นี่แบกน้ำหนัก 3 ปีนะครับในเกมที่ถล่มแมวดำซันเดอร์แลนด์7-1 ครับ ท่านผู้ชมครับเราไม่รู้เลยว่าอนาคตของลิเวอร์พูลฟุตบอลคลับจะเป็นอย่างไรเมื่อหมดสิ้นเขาเรียกว่า end of era ของเยอร์เกนคล็อปนะครับเช่นเดียวกับเด็กเหล่านี้มีเด็กอะคาเดมี่หลายคนเหลือเกินครับที่อยู่ในทีมมีเป็นร้อยเป็นพันแล้วก็ค่อยๆขยับขึ้นมาอยู่ที่ว่าใครจะประสบความสำเร็จก็ส่วนใหญ่ก็อย่างที่อโนตเชิญยิ้มพูดไว้เลยครับแล้วแต่วาสนา <laughs> ก็อยู่ๆใครจะไปคิดครับว่าเยอร์เกนคล็อปจะลาหง ไปละอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ไว้นะครับที่นี่ครับบีแหลมสิงห์ทีวีดูวันนี้พรุ่งนี้ <laughs> ดูอีกตอนนี้เสียงหล่อลำบากแล้วอาจารย์คล็อปเริ่มไม่อยู่แล้ว บ๊ายบาย